โสมพลัสทำงานทุ่มเทเพื่อครอบครัวโสมพลัส
กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผมอ้าวช่วงนี้คือ
ฉ่อยหน้าม่านครับ
สามน้ำมารอแล้ว
อ่ะวันนี้จะเป็นเรื่องที่โอ้โหอยู่กับปอบพี่
เอาเหรอ
ผีปอบ
มีอาจารย์มาปราบไหม
มีฮะชื่อว่าอาจารย์โย่ง
เรื่องราวจะเป็นยังไงอาจารย์โย่งจะชนะหรือแพ้ผีปอบ
น่าสนใจครับ
ครับผมอาจารย์โย่งปะทะผีปอบ
ฉ่อยหน้าม่านตอนอาจารย์โย่งปะทะผีปอบ
เอิงเอิงเอยผู้ใหญ่นง ทรงยังบวชแห่งบ้านจำอวดและอันยิ่งใหญ่ นอกจากดูแลเหล่าลูกบ้านก็มีกิจการโรงเลี้ยงไก่ เอ๊ะ จนเมื่อไม่นานนี้เกิดเรื่องมิดีแล้วก็มิร้ายโอ้ยไก่หายเกือบหมดแล้วและไอ้ไก่ที่เราเลี้ยงเอาไว้ขายชัดเลยก็ว่าเรื่องนี้มีคนหนึ่งที่ต้องสงสัย ต้องเป็นยายพวงอย่างแน่แท้เพราะว่าเป็นยายแก่ก็ผู้เดียวได้ แถมชอบกินของดิบถ้าปากมีเลือดซิบอยู่รำไป แบบนี้ต้องเป็นผีปอบที่คอยลักลอบขโมยไก่ ว่าแล้วก็ไม่รอช้าเรียกอาจารย์โย่งมาปราบผีร้าย อาจารย์โอ้ยังไม่ได้เรียกเลย
อาจารย์โย่งผู้ศักดิ์สิทธิ์เรื่องอิทธิฤทธิ์ก็ไม่แพ้ใคร
เยี่ยมเลยครับ
ทั้งเตกน้ำมนต์ละทั้งพ้นละน้ำหมากปิดทองลงรักสักน้ำมันพลาย เก่งมากเก่งมาก
เก่งยังไงเก่ง
ปราบมาหมดโอ้โห
จริงปะเนี่ย
พี่ป่องพี่ป่าพี่เหวอะไร
ปราบได้หมดเลย
ไปหมดปราบหมด
ผีปอบปราบได้ไหม
โอ้พอได้ที่ได้ที่
นี่อาจารย์งั้นเข้าทางเลย
นี่ฮะ
คืออย่างนี้
พี่ปอบมีเหรอ
อ๋อมีดิ
เดี๋ยวนี้มันยังเหลืออีกอะ
อาจารย์ทำอะไรได้บ้างอะ
โอ้โหได้เลยเรื่องนี้ต้องจัดการคืนปล่อยไว้นานเดี๋ยวจะเสียหาย
ได้เลย
ไม่ต้องรอลงอาญาลากตัวมันมาแล้วก็ฆ่าให้ตาย
ยายพวงฉันสงสัยยายพวงคนแก่ในหมู่บ้านนี่แหละ
ยายพวงเป็นผีปอบอ๋อมันลักลอบ
กินไก่ ถ้างั้นอาจารย์ช่วยฉันทีเพราะยายพวงคนนี้เป็นผีร้าย เป็นผีปอบรอบกินไก่ฉันนะ
มันกินทุกวันนะใช่ไหม
ใช่ไอ้ยายพวงออกมาเลยยายพวง
ออกมานะนางผีออกมาเดี๋ยวนี้นางผีร้าย
โอ้ยยายพวงผู้ชรา
จะหงาย จะหงาย
ต้องแหกขี้ตาขึ้นมาตกใจ
โอ้ย
เสียงใครแล้วมาโวยลั่น หนวกหูชาวบ้านรู้มึงไหม
โอ้ยชาวบ้านก็ที่ไหนกันเพราะแกนั้นมันก็เป็นผีร้ายนี่
ใช่
ยอมรับมาซะดีกว่าแกคือปอบผีฟ้ารอบมากินไก่
ผู้ใหญ่นงพูดถูกต้อง
ใช่
วันนี้ม่องแน่ผีร้าย
ใช่ถูกต้อง
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ที่แท้
อะไร
ก็อาจารย์โย่ง ผู้ใหญ่นงผู้ยิ่งใหญ่
ทำไม
ได้แต่เห็นผิดเป็นชอบเห็นฉันเป็นผีปอบชอบกินไก่
ขยับมึงนี่ ใช่ดิ
สูญสิ้นทึ่งศักดิ์ศรีฉันถูกบูลลี่กันอย่างโหดร้าย
โอ้
ไม่ได้บูลงบูลลี่ละแกน่ะเป็นผีปอบมากินไก่ฉันใช่ปะล่ะจัดการเลยอาจารย์จัดการเลย
มา ไก่ขาหายไปถึงแล้ว
อาจารย์จัดการเลย
ตายแน่นางผี นี่แล้วก็ฟาด
โอ้ยเยี่ยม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 สุดยอดอาจารย์
โอ้
เยี่ยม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 
โอ้
เป็นไง
ย
แหมปวดแสบปวดร้อน
มันร้อนมันร้อน ร้อนร้อนร้อน
ร้อนเลยเจ็บ โอ้โหแสบไปหมดแล้วเนี่ยบ้าเหรอ
อ้าวแล้ว
นี่ฉันเป็นคนไม่ใช่เป็นผี
นี่ แกไม่ต้องมาโกหกเลยจะเป็นคนยังไงดูปากนี่ยังเลอะเลือดอยู่เนี่ยเลือดเต็มปากเลย
แม่
เลือดบ้าแล้วฉันกินหมาก
ง
ไม่เลยแกนะแอบมากินไก่ที่เล้าไก่ฉันกินไปจนหมดเล้าเลย
ง
ไก่ดิบใครจะกินวะ
แล้วไก่มันหายได้ไง
อ๋อรู้แล้วฉันเดินผ่านหน้าบ้านแกผ่านเล้าไก่แกแกเปิดประตูเล้าไก่ไว้ไก่มันก็ออกหมดสิวะ
ไม่ใช่ผีเหรอ
ไม่ใช่
เป็นคนเหรอ
คน
เอ้าแล้วมาปราบทำไมเนี่ย
ก็มันเป็นผี
ผีที่ไหนแล้วคนเนี้ยเนี่ย
อย่าไปเชื่อมันอาจารย์
ถ้าเป็น
อ่ะ
คนละตัวอุ่นผีละตัวเย็น
ไม่อย่าเลยฉันนี่คนสติดีอยู่แล้ว
เออนี่เขาสติดีนะ
สติดีอยู่แล้วแกเนี่ยสติไม่ดี
แกนะตั้งสติเด้
อะไร
จริงๆแล้วสติอันนี้ก็สำคัญหากไม่มีมันแล้วก็วุ่นวายจะด่วนเชื่อด่วนตัดสิน
กินไก่
ค่อยๆสูญสิ้นความช่างใจ
มันลากไปกินในน้ำด้วย
สุดท้ายแล้วก็พลาดท่า ทั้งเสียหน้าแล้วก็เสียหาย
แกลากไก่ไปกินในน้ำ
เรื่องนี้ก็ชี้ชวนให้คิดใคร่ครวญกันต่อไป เอชา
เอชาเอชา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 
เอชา ชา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 
น้อยแน่
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดกันจริงๆแล้วเขาไม่ใช่ปอบนะ
ใช่
ดูให้ดีไปปราบเขาเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงหน้าสนุกกันต่อนะพี่นะ
ยังมีเรื่องราวดีอีกมากมายกับเวทีนี้ครับผมพักสักครู่ครับคุณพระช่วย